อันนี้เป็นเห็ดเผิงนะคะพี่น้อง Old Man of the Wood นะคะ อันนี้เป็นเห็ดอมานิตะ ฮ่านี่ก็เป็น Old Man of the Wood สีดำๆนะคะ เป็นเห็ดเผิงสีดำ มือว่ามันยังมันเกิดอยู่หรือว่าบ่สังเกตนะ วันนี้มันเกิดขึ้นมาล่ะ นี่สองอัน เห็ดตัวนี้กินได้เด้อค่ะ Old Man of the Wood เห็ดเผิงนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง อุ๊บยุง เออ อ่า ตอนนี้นั่งอยู่ป่าหลังบ้านเด้อค่ะกำลังสิมายางเบิงเห็ดมันปูเด้อค่ะ ยุงกะหลายๆเด้อพี่น้อง อันเห็ดมันปูกะเก็บไปคลิปก่อนหน้านี้เด้อค่ะ มันก็กำลังออกนะ มื้อนี้ก็มาจอบเบิงนะดอกมันก็ใหญ่ขึ้นกว่าเก่าเด้อค่ะ แล้วก็สิมายางเบิงอัน ทั้งหลังขึ้นไปทั้งพุ่นเด้อค่ะพี่น้องสิไปย่างเบิงเห็ดมันปูนะบ่เคยมาจักเทื่อเด้อค่ะ อันจังไดก็มาย่างสำรวจแล้วก็ลุ้นไปนำกันเด้อค่ะ อูใหม่ตัวนี้ใหญ่ขนาดเลย พอดีว่า นานพี่น้อง อุ้ยนี่เด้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  นี่ โอ้ฮะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ มันกำลังมานะคะมันกำลังเกิดนะ มันเป็นเห็ดมันปูที่แบบว่าอัน พันใหญ่เด้อพี่น้องนี่ ขามันอวบๆเนื้อมันแน่นๆนะคะ อันเป็น smooth chanterelle เด้อค่ะ ถ้าปล่อยจักหน่อยนี่เพิ่นก็สิใหญ่กว่านี้นะ โอ้นี่ดอกหนึง ดอกน้อยมัน ดอกน้อยมัน อันนี้รู้สึกว่าสิเป็นเห็ดพวกลัสซูลานะคะ เห็ดตระกูลเห็ดน้ำหมากนะ พลอยๆนี่ นี่ก็เห็ดมันปูค่ะ กำลังสิเกิดนะคะ โอ้ยมองนี่นี่ มีอันน้อยๆแน่ๆมันหลายแฮงพี่น้องค่ะ นี่เห็ดมันปู นี่พี่น้องค่ะ นี่ทั้งนี้นี่ กำลังขึ้นมาซ้ำหัวตะปูนะ แต่ว่าอวบใหญ่งามขนาดเลยอะ ใบไม้บังไว้ เมื่อวานเคลียร์แบบนี้แหละ ของงูนี่พี่น้องค่ะ นี่ อยู่ใต้ใบไม้นี่กำลังโผล่ขึ้นมานะคะ มันกำลังโผล่ สิจงไว้เด้อค่ะพี่น้อง ที่ถ่ายเพิ่นใหญ่กว่านี้ก่อนนะ หืมค่ะอวบขนาดเลย อวบแห้งปึ้งค่ะ อุ้ยเสือมันหลายเลยพี่น้องนะ เสือยังหลายเลยอะ ต้องเอาใบไม้ทบทับไว้ มันสุ่ม เดี๋ยวยางต่อเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้มันอยู่อันใต้ต้นไม้ใหญ่นะ กับพยายามสีเดินย่างเลี่ยง ต้นไม้ใหญ่เพราะว่าบ่อยากเหยียบ เหยียบอันเห็ดมันปูที่กำลังเกิดมาแล้วอยู่ใต้ใบไม้นะคะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นเสี่ยงอยู่หม้องใดนะ อันนี้ก็เป็นเห็ดนะคะ เป็นเห็ดอันที่มันเป็นเจลลี่ข้างในนะ เฮือนก็สิอยู่ทั้งพุ่นเด้อค่ะ เฮือนสิอยู่ทั้งพุ่นนะ มันก็สิคอยลงไปทั้งพุ่นนะอันนี้ก็สิย่าง อันขึ้นไปทั้งเนินนี่เด้อค่ะ ตามจริงทางหมองนี้มันสิเป็นสั้นๆเด้อค่ะเพียงแต่ว่าอัน กล่องนี่มันถ่ายแบบลาบขนานไปซื่อๆนะแต่ว่าความจริงนี่ คือมันสิสั้นขึ้นอย่างสีเด้อค่ะ เห็ดนี่มีแน่นอนบ่ต้องห่วง ความมั่นใจว่ามีแน่นอน เพราะว่ามันอยู่ในอันสิ่งแวดล้อมเดียวกันนะคะ สภาพดินฟ้าอากาศมันคล้ายๆกันมันคือกัน เพียงแต่ว่ามันสิไป เกิดที่มองใดแค่นั้นเอง มีบ่อยู่นี่ นี่ นี่พี่น้อง โอ้ย ว่างกระตากัน ว่างกระตาว่างสิ่งของกัน อู้นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวต้องใส่ถุงมือเดี๋ยวนี้ นี่อู้ดอกงามๆใหญ่ๆเลย ทั้งพุ่นพร้อมนะคะอู้ยขึ้นไปทั้งพุ่นพี่น้องค่ะ ขึ้นไปทั้งพุ่นขึ้นไปทั้งพุ่น ใส่ถุงมือกันด้วยค่ะ ลมพัดดีขนาด โอ้ ตัวนี้งามแฮง ขายาวๆขาวๆ เอา ตัดขาแล้วก็ ถมไว้ค่ะ ให้มันชุ่มๆนะคะ จะได้เกิดอีกเนาะ ตัวนี้นี่รู้สึกว่าสิบ่แม่น smooth chanterelle นะคะ มันสิเป็นลักษณะคล้ายๆแบบ อันกีบปลอมนะคะ ตัวนี้น่าสิเป็น golden chanterelle นะคะ มันสิบ่เรียบๆนะทางด้านหลังมันนะคะ แต่ว่ามันบ่แม่นกีบแท้เด้อค่ะ มืดแล้วพี่น้องขอโทษหลายๆ นี่ค่ะ ถ้าสังเกตนะคะ มันสิเป็นแบบคล้ายๆว่า เมี่ยนกีบนะคะ มันเป็น false gill นะคะ เป็น false gill นะคะ ก็คือมีกีบปลอมนะ มันสีอัน คล้ายๆเป็นกีบ แต่ว่ามันบ่แม่นกีบนะ แล้วก็สิบ่เรียบลงคือเห็ด เห็ดที่เก็บไปคลิปก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าก็เป็นเห็ด chanterelle คือกันนะคะ กินได้คือกัน แค่คนละสายพันธุ์นะคะ อุ้ย ตัวนี้ ดอกใหญ่แฮง อ๋อ นี่นี่มัน มื้อวานเคลียร์ถืกงูเด้อค่ะ มื้อนี้ก็เลยต้องระวังเป็นพิเศษนะ ต้องระวังทุกๆมื้อเลยแหละนะ เพราะว่า งูเพิ่นก็เริ่มมาคือกันนะ มันร้อนอะค่ะ อุ้ยขามันแหม มันใหญ่แฮงขามันนะ เพิ่นพี่น้อง ใหญ่ๆยาวๆ หูดอกนี้จนเฒ่า นี่มีตัวนี้พี่น้องค่ะ ใหญ่ อุ้ยตัวนี้นะ นี่พี่น้องมันยังน้อยๆอยู่ นะคะ นี่ โอ้โห งูนี่ไง เหลืองๆนี่ค่ะ นี่ สิยังบ่ทันเก็บเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่า เพิ่นยังน้อยอยู่นะคะ ยังบ่ทันอีก นี่ค่ะพี่น้องลักษณะของ fall gill นะคะ gill แปลว่ากลีบนะคะ มันกะสิคล้ายๆเป็นกีบแต่ว่ามันบ่แม่นกีบนะคะ อันเดี๋ยวถ้าพอเห็ดที่เป็นกีบเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งนะ นี่ให้เบิ่งไกลๆนะคะ เห็ดมันปูนะ ข้างในมันสิตันเด้อค่ะ มันสิตันเวลาฉีกมันก็สิคือชีสนะ มันสิบกกลวงเด้อค่ะ แล้วก็เกิดอยู่ทั้งดินเด้อค่ะ โอ้เห็ดอันนี้ก็กินได้เด้อค่ะ อันเป็นเห็ดตระกูลเห็ดน้ำหมากนะคะตัวนี้ ด้านหน้าจะเป็นแตกๆนะ เป็นสีเทาๆแตกๆ เกิดใหม่ๆสิเป็นแบบคล้ายๆเป็นสีเขียวอะค่ะ โอ้มันมีสองแบบไหม <laughs> แต่มันเกิดใหม่ๆสีมันสีเข้มกว่านี้ แต่ว่าลักษณะจะเป็นแตกๆ นี่ อันนี้กินได้นะ แล้วก็พวกหนอนก็สิมักนำ แต่แทบบ่เอาเด้อค่ะ ถ้าเป็นเสือมันเป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิซ้ำนี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง คลิปก็บ่ได้ยาวเด้อค่ะ พอดีว่าต้อง <laughs> ไปเฮ็ดงานนะคะ อันนี้ก็สิเป็นหลังบ้านนะคะ มันก็สิร่มรื่นแฮงนะ ก็เลยอั่นมีเวลาได้ย่างออกมา อั่นหาเห็ดให้เบิ่งนะคะ มันกำลังเกิดเด้อค่ะพี่น้อง มันกำลังอั่นกำลังซ้ำหัวตะปูนี่ค่ะ หัวตะปูนะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาอีก มื้อฮื้อก็สิมาอีก สิพยายามหาเวลามากกว่ามื้อนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ สามสิบนาที สามสิบสี่สิบนาทีเด้อค่ะ อันนี้ก็พอพอได้ผัดเด้อค่ะ ได้บ่หลายนะ พอได้ผัดก็ดีเด้อพี่น้อง เพราะว่าอั่นเก็บเห็ดแบบนี้ก็ดีนะ <laughs> เก็บเอาไปกิน กินแล้วก็คันสีอันนั้นก็มาเก็บใหม่จังซี่ค่ะ บ่ต้องแบบว่าเก็บไปเทื่อละหลายๆ คือไปเก็บในป่าหม่องอื่นนะ แต่ว่าก็สิได้ไปอันหาเวลาไปเก็บในป่าหม่องอื่นแบบหลายๆมาไว้คือกันนะคะพี่น้องมาแช่แข็งไว้เด้อค่ะ อันเดี๋ยวจังได๋มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ